โอ้พี่น้อง โอ้ อืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบอนครับ มื้อนี้ลุงอ้วนจากลูกอีสานพากินพาเที่ยว พาพี่พาน้องมากินข้าวนำกันครับ มื้อนี้เป็นปูไข่ดองครับมื้อนี้ มาดูพี่น้องบ้าอุ้ย คิดอยากกินครับพี่น้อง แล้วก็เอาบรรยากาศดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับ กำลังสิมืดแล้วครับ ลมเย็นสวยๆเลยพี่น้อง ว้าว ยินเสียงซาซาคือเสียงลมนะครับพี่น้องนะ มา เดี๋ยวน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวราดน้ำจิ้มเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาแซ่บน้ำกัน เดี๋ยว แซ่บพี่น้อง โอ้ น้ำจิ้มก็จวดจ้าด ปูก็ออก นุ่มนับนุ่มนับ เนื้อปูมันๆแล้วก็บวกกับไข่ปูครับ น้ำดองเลยจะออกเข้มๆหวานๆครับแซ่บกลมกล่อม สุดยอดพี่น้อง อืม ลุงอ้วนเอาข้าวมากินน้ำ อืม เขาท่าครับพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วนไม่ได้กินโดนแล้วครับ ปูไข่ดอง จิ้มซีฟู้ดครับ ออกเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวเผ็ด อืม อืม โอ้ ยังไงรอบไปเนี่ย <laughs> บอกให้คล่องมันได้ครับพี่น้อง อืม น้ำมันปู กับไข่ปูครับ เข้ากันดีขนาดพี่น้อง ดีครับดี เด้อพี่น้องเด้อ กินกับข้าวแซ่บพี่น้อง อืม มื้อนี้ผักก็มี ผักกาดแก้วครับ ผักกาด พริกหวาน นี่ก็พริกหวานครับ อืม หอมแขก เอาก็มีมะระมาแจมหน่อยนึงครับ โอ้จวดจาดพี่น้อง กับบรรยากาศดีๆครับ อืม โอ้พี่น้อง โอ้ ไข่ช่ำๆเลยครับ ตัวลงไปเลยเนี่ย แซ่บครับ ออกมันๆออกหวานๆ บวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆเปรี้ยวๆแล้วก็ มีน้ำดอง ออกหวานๆเข้มๆ กลมกล่อมพี่น้อง บวกข้าวครับ อืม แซ่บขนาดครับ ว้า โอ้ สุดยอดพี่น้อง หมูว้า ขอท้าพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว อืม <laughs> วันนี้ลุงอ้วนได้มา ประมาณ สิบกว่าโตครับ สองไม้สองมือเลยพี่น้อง <laughs> หวานหวานมันๆครับ แซ่บ กินกับข้าวสวยก็แซ่บพี่น้อง กับข้าวเจ้า กินเป็นกับแกล้มก็ได้ครับ อืม แซ่บทุกคำ ไข่เยิ้มๆพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆครับ ไข่เยิ้มๆกินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด หมดเท่านั้นพี่น้อง แซ่บ บรรยากาศก็ดีพี่น้อง กำลังทุกวัน กำลังสิค่ำแล้ว คุณอ่ะ อืม หวานจ้วยๆ อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม ปลานี่กรอบๆพี่น้อง อืม ครับ อืมพี่น้อง กับเมนูมื้อนี้ครับ ปูไข่ดอง ตัวเบิ่มๆยังไงเนี่ย ไข่เยิ้มๆกินกับข้าวสวยร้อนๆลุงอ้วนเน้นปูครับ เขาบ่หมด เอานะครับมื้อนี้ ถือว่า สุดยอดครับเมนูนี่ กะผักเคียงหลายๆกับพี่น้องกับคุณหน้าคุณตาดี อิ่มแล้วครับ โอ้สุดยอดพี่น้อง แซ่บ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็ นานๆที่ลุงอ้วนจะได้กินเนาะสุดท้ายท้ายสุดก็ กราบขอบคุญขอบคุณพี่น้อง ที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาแวะชมคลิปก็ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับพี่น้องจังไหนก็อย่าลืม ฮักกันแพงกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ลุงอ้วนได้เลยครับ ช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับ สำหรับมื้อนี้จากลากันด้วยบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ ปูนปูน